ร้อยนะ
ตัวเดียวเนี่ย
แม่น
เอาหมวกออกนี่เห็นว่ากระได ขาเลยหมวกกระไดถอดออกหมวกนะ
มึงจะเบาดีนะเย็ดคนทั้งวันไล่สดเด้อมึงเบาดีเด้อ ไล่สดเด้อเนี่ย
คิดเองนะ
เอา คือมีหม่องเข่ากลับรถนะวางแผนไว้ซะบ่
เฮ้ยพอดีขึ้นยังเนี่ยครับ
สอนอย่างเด้อ
โอ้ เจ้าเฮ็ดเตรียมไว้ซะบ่มันคือเข้าได้
อ๋อกองใช่ไหมกองใช้เครื่องมันนี่โดยเฉพาะเฮ็ดเอาเองทำเลย กันของแถวน่ะ สมซาสม
เอาละบ่
แล้ว
สวัสดีครับ <laughs> ลืม อำเภอทรายมูลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอทรายมูลจังแม่นบอกว่า
เออ
อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับวันนี้เราอยู่กับตู้ลำโพง18นิ้ว แล้วก็ ตู้ลำโพงแขวนครับวันนี้เรามาติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะครับ ตอนนี้พี่ๆกำลัง สาวลอกอยู่ แดดกำลังดีครับอยู่ใต้ต้นมะขาม นี่ครับ โอเคจากที่เห็นวันนี้ เรามีตู้แขวน2ฝั่งครับ ขนาด12นิ้วเสียงแหลม750ครับ แล้วก็มีตู้เบสข้างละ4ใบครับก็คือ8ใบ ตู้แขวนก็คือ8ดอกเหมือนกันครับสัดส่วนเท่ากันมีมอนิเตอร์2ใบครับ มอนิเตอร์2ใบ เอ้า21ป่ะครับ
เฮ็ดนิ้วละหำ
21นิ้วครับแก้เข้า ขนาด21นิ้วครับ ติดปาก18พด มาเบิ้งเครื่องครับเบิ้งเครื่อง นี่นะครับวันนี้เรามีเครื่องอยู่ตรงนี้ครับอยู่ท้ายรถ ตรงนี้ สังพ่อไอ้ เพิ่นครับข้างละ2นะมันเป็น21นิ้ว อันนี้ sub bass ครับขับเบสตัวนี้ก็เบสนะครับฝั่งละ2ดอกครับอันนี้เป็น ขับ8 4โอห์มครับ คือฝั่งละ2อันนี้เสียงกลางครับ ตัวนี้เป็น เสียงแหลมครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์ นี่เป็นไมค์ครับชุดนี้ไมค์ ET77A ครับ73ตัว คอดิจิตอล BOTH Audio Technic ที่มาทำวันนี้ครับ หมดแล้วพอกัน2แม่นบ่ครับ
เลขสองสียุเส้นนี่นี่
เดี๋ยวห่อเลข2ออก
มันก็ออกแล้วล่ะนะ
ให้มันหลุดแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เลขยังนี่ครับ
หนึ่งวนหนึ่งวนหาหนึ่งเลยล่ะนะ หนึ่งลบหนึ่งหนึ่งบวก
ฮะ
เฮ้ยว่าแม่นสองด้วยนี่ นี่หนึ่งหนึ่งสียุนี่
แสดงว่า1ลบหายมั้งเนี่ย
นี่หนึ่งบวก
เดี๋ยว
นี่หนึ่งบวก
ข้างนี้ครับ
ข้างนี้จะเป็น1ลบ
ยังวะ1ลบ
แมน
อันนี้1ลบ แสดงว่า
ตอนนี้เป็น2เนี่ยนี่2 2
อ๋อ
เออ2 2นี่2บวก
รู้ละ
เพราะ
เสร็จละ
1ลบมันจะแรง
เส้นว่าหันไปเสร็จละ อันนี้เป็น เราก็ต้องใส่1ลบขึ้นไป โอ้อันนี้1บวกนะ บ่ฮอดอีก
ตอนนี้จะเป็น2บวก
เลข2เขาบ่ใส่กันครับ คือไปอยู่อ่ะ
เคยต่อเบิ่งแล้วมันบ่ดังงงเลยมันดังดอกเดียว สายฟรีก็เลยมันยาก
จะกลัว อยู่ครับ
บ่อยู่แต่บ้านบ่แน่น เออเอาเส้นนั้นเข้าก่อนก็ได้ อยู่ ต้องซื้อแบบไหนมันจังติดง่าย
เสื้อน วัน200-300ครับ
มันติดง่ายมันบ่
แป๊บเดียว
มาหาแต่ใส่อันนั้นบ่
มันเป็นกับตะกั่วน้ำหมด
งั้นครับตะกั่ว อันดีๆมันสิบัดจีง่าย
ตุยต้มแล้วท่านเอาไปให้มันนั่นให้มันจุดเดียวอยู่ให้เจ้าของเฮ็ดเป็นดิเบิดมวน ได้เมื่อใด
อันนี้มา1บวก พักนี่เป็นลบนะครับ
แม่น วนกันวนแบงสิเป็นลบ
สมมติว่า เฮา low cut ไม่แล้วนะครับ คือ EQ เนี่ยเฮาก็บ่ต้อง เฮาก็ มีใส่ทั้งหมดแล้ว เพราะว่า low cut เฮามาใส่นี่ตัดเสียงเบียดไม้ ครับ บาดนี้ สมมติว่าพี่ลองว่าเบิ่งไม้ตัวนี้
ทดสอบ
เฮาเริ่มต้นโดยแฟตก่อนจะฟ้าวเฮ็ดหยัง
7
เฮาฟังเสียง
9 1 2 3 4
ไม้ตัวนี้บ่ค่อยมีแหลมนะครับ
ใช่ 7 8 9เริ่มมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นี่แหลม
ทดสอบทดสอบอย่างนี้ลำโพงจะขาดเลยเนี่ย ทดสอบทดสอบ เช็ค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 มาแล้วเช็ค ตอนนี้เริ่มมาเสียงตัวเองแล้ว เมื่อกี้ยังเสียงหล่ออยู่ ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ทดสอบ1 2 3ถ้าเอาแบบชาวบ้านฮัลโหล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 1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4 5
ไหนวะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
จับไม่ใกล้
จับไม่ใกล้
เราแบบจับไมค์มาตรฐานนะ
ตัวนี้
ปากสัก2 นิ้ว
อ๋อ
ฮัลโหล1 2 3 4
เอามันเลื่อนนี่บ่ได้วะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล1 2 3 4ทดสอบ1 2 3
อันนี้มันฟังหยาบๆนะครับ
ใช่มันยังไม่แบบ
มันสิว่า
เดี๋ยว
เกี่ยวกับเอฟเฟกต์มันจะบ่
ทดสอบ
ถ้าเติมเอฟเฟกต์ก็สิฟังดีขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเสียงสดให้มันได้ก่อน
1 2 3 1 2 3 4 5 6เขาตั้งอยู่ เออ
<laughs>
โอ้ยเนาะบ้านเจ้าไปทางไหนเนี่ย ทดสอบ1 2 3 4 1 2 3ใช่ไหมอันนี้เอาจากไกลจากปากก็เอา1 2 3
ที่แรกว่าได้ไก่ป่ะครับ
เมื่อกี้เพื่อนอยู่อย่างนี้ผมลืมไปว่ามาตรฐานต้องห่างจากปากนะ
<laughs>
1 2 3 4
โอเค
ทดสอบ1 2 3 4
อ่ะสมมติว่าประมาณนี้เฮามักแล้ว
โอเค1 2 3 4ทดสอบ
เดี๋ยวแหลมแหลม
ไป
แหลมแหลมยังหลายอยู่เฮาบวกหลายพอด มันสิ
ทดสอบ1 2 3 โล test 1 2 3
มันเริ่มวิ่งวิ่งว่าหั่นอ่ะเพราะว่าเฮาบวกแหลมหลายอยู่
1 2
บัดนี้เฮาก็มาหาเอฟเฟกต์ โอเคช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้ว
เอาเสียงใส่
ทีมงานกำลัง
1 2
ทดสอบ mix อยู่ครับ
1 2
หันไปหันไปหันไปเบิ้ง
5
นี่ทีมงานกำลังทดสอบไมค์นะครับ
แอคโคขึ้นมา
ปรับ EQ ปรับเอฟเฟกต์เล่น
ก็1 2ก็1 2 3 4
อันนี้นะครับเราอยู่กับ ตู้ลำโพงขนาด 21 นิ้ว ตู้ลำโพงขนาด 21 นิ้วจำนวนข้างละ 4 ใบก็คือ4บวก4เท่ากับ8นะ กลางแหลมข้างละ 2 ใบครับ แต่ว่า ตู้ละ 2 ใบข้างละ 4 ดอก เสียงแหลมข้างละ 2 ดอกนะครับ ก็คือ เสียงเบสกับเสียงกลางเนี่ย เป็น 8 ดอกเท่ากันนะครับสำหรับเซตนี้เสียงแหลมก็เป็น8ไอ้4ดอก มอนิเตอร์ 2 ตู้ครับ เสียงเบส 21 นิ้วนะฮะ
เอาไอ้เขาเนี้ยว่ะ
เอาพี่ไปไว้แท้
ไม่พอดี
เตาด่วน
กูเนี่ยตาย
ไปส่งเตาด่วน
เอ้าก็แม่ก็ขี่เข้ามาไงต้องมาส่งให้ตำรวจยากเลย
เอาเตะ
เออ บอกว่าแม่ก็ขี่ผ่านทางนี้เลยไหม
เดี๋ยวเราก็เข้าเมืองแล้ว
อันนี้ได้ไปนี่ครับ
ยังเลย
บ่หัวลองแต่งไงนะ
ยังบ่รู้เลย
นี่เอฟเฟกต์หนึ่ง
แต่งยังเช็คเช็ค
เช็คเช็ค
ทดสอบ
ทดสอบ
มันก็มวนอยู่เลย
เสียงมวนแล้ว
เสียงมวนแล้ว
เป็นน้ำเสียงคนซื่อๆ
เป็นน้ำเสียงคนซื่อ
ตัวนี้มันอย่างเนี้ยต่างๆนี่เอฟเฟกต์
อันนี้
อันนี้
แหลกหนึ่ง
อีหยังวะ
อีหยังวะ
อันนี้ delay ครับ
อันนี้ delay ครับ
เสียง delay
เสียง delay
เช็คเช็ค
เช็คเช็ค
เช็ค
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 นี่
นี่
เดี๋ยวดึงอันนี้ออก กดอันไหม
อันนี้เป็นเวลาครับ มันสิมีหางแถมมาประมาณ8 วิ แม่นครับ บ่หมายถึง มันสิมีเสียงซาซาไหมครับแถมมา อันนี้คือให้มันแถมมาจากวิ สมมติว่าเราเว้าหนึ่งมันก็สิมีซาแถมมา สมมติเราใส่ เอาประมาณ3 วิหนึ่ง นะ3 วิมันก็หายไป โอเคครับอันนี้หัวมันจะ ลง เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ เช็คหลังมวนยึดได้หรอครับ เอาอันนี้ล่ะ เช็คทดสอบ อันนี้เช็ค เช็ค คล้ายๆเอ็กโคครับ เช็ค เช็ค เช็ค
นี่ว่าลงมาเนี่ย
มันจะแกว่งแกว่งหน่อยหนึ่ง นี่ sub gain เช็คเช็ค เช็คเช็ค อ๋ออันนี้เสียงไอ้ แม่นครับ เช็คโอ้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ป่ะเนี่ย
อันนี้นี่น่าจะอ๋ออันนี้ EQ มัน EQ ของอันนี้ครับสมมุติว่า เข้าจะยกเสียงแหลมขึ้น เพียงแต่ว่ามันบ่เป็นกราฟเสือ เช็ค เช็คนะเสียงแหลมของเอฟเฟกต์เช็คทดสอบ แต่ว่ามันหลายผล เช็ค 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 ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ มันใช้ได้สามการครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดอันนี้ความกว้าง กว้างแคบคือยังกราฟ EQ อันนั้นไอ้ในช่อง
ตัวเลขหน่อยคือ ตัว
ผู้ใดโทรมาสั่งของมาหูเรื่องแล้วมัน ทั่วไปเม็ดเนี่ย สร้างผิดอย่างไรใช่ไหมน่ะ
อ๋อสีแดงครับ AB ครับ เอานิ้วจิ้ม
หูเรื่องวะเนี่ย
<laughs>
ฝ่าหัวดิน
แข่งกันตึมมือก็เข้าอ่ะ
นะครับนิ้วจิ้ม
ตัวไหนเนาะตัวนี้บ่
ครับ
ลอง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 เออ เพชรผมวิบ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  เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง